พี่น้องครับการลงนามใน MOU หรือข้อตกลงระหว่าง พรรคการเมือง เจ็ดแปด พรรคนี่นะครับที่นำโดยก้าวไกลก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะโดยมี MOU ยี่สิบสาม ข้อแล้วก็อีก ห้า ข้อเนี่ยเป็น แนวการทำงานนะครับ แล้วก็ไม่มีหนึ่งร้อยสิบสองนะมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ที่หลายพรรคเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับในการ ที่จะบรรจุไว้ใน MOU นะแต่ว่า คุณพิธาเองก็บอกว่าจะ ผลักดันเรื่องนี้ผ่านกลไกของรัฐสภานะซึ่งเขาก็นำเสนอ ไปแล้วใน การประชุมสมัยประชุมที่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการบรรจุเข้าใน วาระการประชุมนะครับ เรื่องของสมรสเท่าเทียมนะก็จะไม่ไปบังคับ ผู้ทำพิธีต่างๆนี่นะครับให้ ทำพิธีนะ เช่นอย่างมุสลิมเนี่ยที่อิหมัม ผู้ทำพิธีนะครับถ้ามาแบบชาย กับชายนะ ซึ่ง ผิดหลักศาสนาเนี่ยที่กำหนดให้การแต่งงานเป็นเรื่องของชายกับหญิงนี่นะครับเพราะฉะนั้น กฎหมายจะไม่บังคับตรงนี้ก็ทำให้ พรรคประชาชาติเขาก็ เต็มใจที่จะลงนามรวมถึงการที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมต่างๆมีความเท่าเทียมโดยเฉพาะแอลกอฮอล์นะนี่ประชาชาติเขาก็สงวนสิทธิ์นะครับวันสองสามเรื่อง ที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่นี่นะครับก็ ไม่ถูกบรรจุไว้ ใน MOU ในข้อตกลงที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าก็จะผลักดันผ่านเวทีของรัฐสภานะแต่ว่า ทั้ง เจ็ดแปด พรรคเขาก็ยังไม่ รับปากนะว่าจะผลักดันจะเห็นด้วย ตามที่ก้าวไกลก็เสนอหรือเปล่านะครับนะฮะ รวมถึงประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากนะครับว่า ปรากฏการณ์ที่ฮ่องกงจะเปลี่ยนแปลง ให้การลงนาม MOU เนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะประเด็นที่มีการพูดถึงกันตั้งแต่เช้าในรายการของหมาแก่นี่นะฮะก็มีการปฏิเสธว่า ไม่มีที่จะยุบพลังประชารัฐแม้ว่าจะยุบมา คุณหมอชลน่านบอกว่าก็ไม่มีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะยืนยันนะว่าจะผลักดัน ให้ ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักของหมอชลน่านจะมีมากน้อยแค่ไหนนะคุณพิธาบอกว่ายังมีความหนักแน่นในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเอาติดตามมาต่อไปนะครับ